เดี๋ยวนี้เฮามาฮอดร้านแล้วพี่น้องวัดนี่ร้านแม่ค้าคนสวยขายบ่นั่น
อืม
ขายบ่
ขายทุกอย่าง
เอาสร้อยจักโอ้เบิ่งหน้ากัน นี่ครับน้องก้อยครับไผโบจักน้องก้อยนี่ถือว่าแย่อยู่
โอ้ยไหน
ที่งามบ่เอาให้เอาไอ้ไอ้ไอ้เอาเท่าไหร่เครื่องกิโลบ่
สอง
สองร้อยเนาะ
แม่บอกเอาสอง
เอาสองร้อย
สองโล
โอ้ยยังหลายแท้เอามาซื้อซีดพี่น้องบอกหอยขายยังไงหอยน่ะ
อืมเจ็ดสิบบาท
ติดตามนะครับเด้อที่ช่องบ่าวปลาบ้านหนองครับ
เอ้ยเนาะ
บ่าวปลาบ้านหนอง Channel
อันนี้ไม่กินก็บาปบ่พ่อ
ได้บ้าที่ไอ้ต้นกันสิไปวัดใดนี่
อนามัยจ้า
วันไหนอ่ะ
บ้านเราสิคะ
บอกว่าวันไหนวันไหน
วันนี้นะคะ
ก็ไล่สดตั้งแต่ยัง
ไล่สดตัวไม่ค่า เออ อันเอาเงินไปสั่นทำบุญน้ำเพิ่นเนี่ยเก้าบาท
นั่งแม่บ่ได้ไล่สด
เออ
ควร
แล้วเราก็ทำบุญไปด้วยครับ
นะครับ
ทำบุญแล้ว ครับ อันยืมยักกันไปจักกันจะได้ไปสู่ประทูว่าจะดีบ่ดี
เอ้าพ่อสวัสดีครับ อันนี้พ่อครับ
ไปทางไหนมา
มาแต่ทำงานให้ลูกไปครับ อยู่เทิง
ครับ
เอาไว้โอ้
ปูว่อนจำได้บ่ทำไมแต่กี้เอ้ยอ่านจำบ่ได้หรอกเอายางมา
มันก็จำไม่ได้เลยเนี่ย
จำได้บ่อยู่คู่กับปูเอที่กี่ไม่อ่าน
บ่แล้ว
ที่ไปบ้านปูอันตำมันดอกแค่
ไอ้เล็กน้อยจำมันผู้เราเห็นตัว
เออ
ผู้เราจำไม่มามันจำไม่ได้เลยมันหนามันเปลี่ยนเนาะ
จำยากจริง แอน
ผู้เรามันก็เปลี่ยนด้วยกันนะผู้เราก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงเออ
พ่อไปยัง
บ่ได้ไปยักเที่ยอันแล้วเมื่อกี้ก็ได้
โอ้ย ต่างคนต่างยากเนาะ
มันก็บ่คนยากมันก็บ่ยากหรอกมันบ่ได้ไป
เออ
คน
เราลูกหันเนี่ยไรทำบุญครับวันนี้
ทำบุญป่าป้า
เอาแกบ่ได้เลยเหรอ
แค่มื้อนี้บ่
เอาไว้งั้นเอาไว้ทาน้
โอ
ยังบอกเป็นค่าใช้จ่ายของ
โอ้ยเกี่ยวกลางหมดเด้
แต่ยังดีกว่าเอาไว้ห่อเพิ่นเนาะ
เออ
นี่เรียกว่า
เก้าบาทบ่เสียบกลางบ่
เออเอาว่ะซื้อเนื้อกันว่าเท่าไหร่
หมูปิ้ง
สามสิบสี่สิบห้าห้าสิบ
ร้านน้องก้อยครับ ก้อยสันไสงาม
สิบเจ็ดสิบแปดสิบว่าคิดว่าออก
แปดสิบบ่อันนี้ตัวเดียว
สองร้อยแปดสิบบาท
อันนี้ตัวเดียวนี่
อันนี้ยี่ห้า
เออ
สามร้อยห้าบาท
นี่
เอาลายเดือทิศอ่ะ
อันเล่นเวทไหมต้องกิน
อืม
มาซื้อเนื้อพี่น้อง
ข้าวหอมมีหรือยัง
หอมหอมเขาเบาแล้วเนาะหอมหอมมีแล้วซอย อันนี้ก็มีมีตำมียำพร้อมบ่ฮะ
มีตำ
โอ้
ทะเลรวมตำกุ้ง
เออเขาท่าปูมามีบ่
มีจ้ะ
ตำปูมานะเออ
ข้าวหอมตับปูมา
ครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้พี่น้องคลิปหน้าจะมาว่ากันไหมติดตามได้ที่ช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel เด้อครับเด้อดีร้านน้องไปครับมาซื้อซื้อสิ้น
ไปก้อย
ไปก้อย ซื้อร้านก้อยไปก้อย ครับคลิปนี้ฝากไว้จะมีคลิปหน้าจะมาบอกกันไหมมีย่ำพร้อมแล้วพี่น้องเด้อสวัสดีครับ